สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์2เปโตรบทที่3ข้อ1ถึงข้อที่4นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าตอกย้ำคำเตือนนะครับในพระคัมภีร์ตอนนี้ได้บอกว่าดูก่อนพวกที่รักที่เป็นจดหมายฉบับที่2ที่ข้าพเจ้าได้เขียนถึงท่านทั้งหลายและในจดหมายทั้งสองฉบับนั้นข้าพเจ้าได้สะกิดใจอันซื่อสัตย์ของท่านให้ระลึกเพื่อท่านจะได้จดจำถ้อยคำทั้งหลายที่พวกผู้เผยชนะบริสุทธิ์ได้กล่าวไว้เมื่อก่อนและพระบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ช่วยให้รอดโดยบรรดาอัครทูตจงรู้ข้อนี้ก่อนคือในกาลสุดท้ายคนที่ชอบเยาะเย้ยจะเกิดขึ้นและประพฤติตามใจปรารถนาของตนและจะถามว่าคำที่ทรงสัญญาไว้พระองค์จะเสด็จมานั้นอยู่ที่ไหนเพราะว่าตั้งแต่บรรพบุรุษล่วงหลับไปแล้วสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ก็ยังเป็นอยู่เหมือนเดิมตั้งแต่เดิมทรงสร้างโลกในพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่า ท่านเปโตรได้เขียนจดหมายเพื่อจะตอกย้ำพวกเขาการตอกย้ำนั้นทำให้เราเข้าใจ2เรื่องด้วยกันอันที่1ครับตอกย้ำเพราะห่วงใยครับและสังเกตว่าในทั้งสองฉบับที่ท่านเขียน ไม่ใช่ฉบับเดียวนะครับสองฉบับไม่ใช่เขียนแค่สอนคนหรือแนะนำคนแต่เพราะเป็นห่วงครับเพราะท่านรู้ดีว่าคนเหล่านี้สัตย์ซื่อในการติดตามพระเจ้าและรู้ดีว่าเมื่อเขาสัตย์ซื่อในการติดตามพระเจ้าท่านรู้ดีว่าผลปลายทางของเขาจะงดงามขนาดไหนและถ้าเขาหลงจากทางพระเจ้าไปนั้นอะไรจะเกิดขึ้นกับพวกเขาและในตอนนี้เนี่ยนะครับในข้อ3ข้อ4ก็ได้พูดถึงในช่วงเวลานั้นมีคำสอนผิดเกิดขึ้นพระคัมภีร์บอกคนที่ชอบเยาะเย้ยจะเกิดขึ้นและประพฤติตามใจปรารถนาของตนแล้วก็จะกล่าวเยาะเย้ยว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นไม่เห็นจะมาสักทีและสิ่งเหล่านี้ก็ได้ระบาดไปยังคริสตจักรเวลานั้นเราต้องยอมรับความจริงนะครับว่าท่านเปโตรนั้นห่วงใยมากและท่านเขียนจดหมายเหล่านี้เพื่อจะเตือนพวกเขาเขาบอกว่าจดหมาย2เปโตรนั้นถูกเขียนในราวปีที่65ถึง68และทราบไหมครับว่าท่านสิ้นชีวิตตอนไหนท่านสิ้นชีวิตตอนปี 68 ครับหมายความว่าในช่วงนั้นท่านเองพูดในบทที่2ในข้อที่15บอกว่าท่านเองนั้นอาจจะต้องถูกประหารในเวลาไม่นานต่อจากนี้แปลว่าท่านเต็มไปด้วยความห่วงใยแม้ตัวเองกำลังจะตายก็ยังเป็นห่วงคงจะจำได้นะครับจดหมายของท่านเปาโลเหมือนกันเปาโลนั้นแม้รู้ว่าตัวเองกำลังจะจากโลกนี้ไปท่านก็ยังเขียนจดหมายออกมาในฟิลิปปีหนุนน้ำใจคนที่อยู่นอกคุกเพราะว่าท่านเองนั้นก็ห่วงใยเช่นเดียวกัน ดังนั้นเองนะครับคนคนหนึ่งเมื่อห่วงใยเราและเตือนเราเนี่ยนะครับเราต้องฟังนะฮะคนที่ยิ่งห่วงใยเราและเขาเตือนเรา ให้เข้าใจถึงความรักของเขาที่มีต่อเรานั่นคือประการแรกครับท่านตอกย้ำคำเตือนเพราะห่วงใยอันที่สองครับท่านนอกจากจะตอกย้ำด้วยการห่วงใยแล้วท่านก็ยังตอกย้ำด้วยการพุ่งไปยังพระวจนะของพระเจ้าในข้อที่2บอกว่าเพื่อท่านทั้งหลายจะได้จดจำถ้อยคำของผู้เผยชนะบริสุทธิ์ที่ได้กล่าวไว้ นะครับได้บอกว่าท่านบอกว่าให้ไปจดจำถ้อยคำเหล่านั้นให้ระลึกถึงให้จดจำถ้อยคำซึ่งอาจจะหมายถึงข่าวประเสริฐคำสอนที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงสอนรวมทั้งผู้เผยพระวจนะแล้วก็อัครทูตคนอื่นๆด้วยนะครับในพระคัมภีร์บอกว่าบัญญัติของผู้เป็นเจ้าผู้ช่วยให้รอดโดยบรรดาอัครทูตซึ่งหมายถึงว่านอกจากจะเป็นคำสอนของในสมัยพระคัมภีร์เดิมแล้วสิ่งที่เขียนในพระคัมภีร์ใหม่ทั้งหลายนะครับซึ่งบรรดาอัครทูตได้เขียนก่อนหน้านั้นเนี่ยให้เชื่อฟังด้วยโดยเฉพาะยิ่งของท่านเปาโลนะครับขอบคุณพระเจ้าครับพระเยซูคริสต์เจ้าเองพระองค์ยังทรงใช้พระบัญญัติของพระเจ้าอธิบายและพระองค์ทรงปรารถนาให้เขาเชื่อฟังพระองค์อธิบายตั้งแต่เริ่มต้นใช้พระบัญญัติของพระเจ้าอธิบายครั้งหนึ่งที่หมู่บ้านเอมาอุสคงจำได้นะครับมี2คนที่เดินไปกับพระเยซูคริสต์เขาเกิดความไม่เข้าใจพระองค์จึงอธิบายให้เขาฟังวันนี้เหมือนกันครับคำว่าเมื่อเราพูดถึงการตอกย้ำคำเตือนเมื่อเราต้องเตือนคนขอให้เราเตือนด้วยความรักและขณะเดียวกันเมื่อคนอื่นเตือนเราด้วยความรักบนรากฐานที่ถูกต้องโดยพระคำพระเจ้าต้องถ่อมใจที่จะฟังนะครับเพราะเขาเหล่านั้นรักเป็นห่วงและใช้พระคำของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรครับ